สวัสดีครับ อันนี้ ผมพาน้องมาเที่ยวที่ที่สวน นี่ฮะแม่น้ำ สวนจะอยู่ฝั่งนู้น นี่ครับแม่น้ำโคตรใสเลย พอดีเอา ของกินมากินด้วยมานั่งกินแก้ร้อนกัน ฝั่งนู้นก็มีควายด้วย ไปแล้ว สวัสดีครับ ที่นี่ บ้านสองเก ตำบลบ้านหาดเมืองลางคือ ตรงนี้ปกติ ก็จะทำกังหันน้ำกันครับทำทุกปี ตอนนี้เขาเก็บไว้ นี่ครับแม่น้ำที่บ้าน อยู่ท้ายสวนผมอะ สวนผมจะอยู่ตรงนี้ส่วน ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่พี่ชายตอนนี้พี่ชายทำอยู่ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ เนี่ยเห็นไหมครับ ขยะนะอันนี้เป็นส่วนน้อยนะ ตรงนู้น ตรงนู้นนะลอยมาค้างอยู่ ตรงนู้นก็ลอยมาอีกขาวๆนู่นนะเห็นไหมฮะ ขยะทั้งนั้นเลย ทำยังไงดีจะให้เขารักษาแม่น้ำสายนี้ไว้ โดยไม่ต้องทิ้งขยะลงแม่น้ำ อันนี้ที่ผมถ่ายนี่ส่วนน้อยนะครับเห็นไหม มันลอยมาจากข้างบนอะทิ้งมาจากข้างบน นี่ฮะกระสอบก็ยังมี ทำยังไงดีให้เขารักษาแม่น้ำสายนี้ เพราะว่า โดยปกติมันก็ใสอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ใสขนาดไหนลองดูดิครับใส ใสขนาดไหน ลองดูใสมากเนี่ยกระดาษอยู่ข้างล่างยังมองเห็นเลยครับ เนี่ยขวด ขวดเบียร์เขายังมี หลายอย่างเลยขยะในถุง ตรงนู้นนะยิ่งเยอะ ทำยังไงดีให้เขารักษาแม่น้ำสายนี้โดยไม่ต้องทิ้งขยะ ยุกยักหลายๆขอแป๊ดยุกยักแนะนำแหละ ที่สำคัญเวลาเขาทิ้งทิ้งทิ้งแล้วมันจะนูนขึ้นมาน้ำมันก็จะไม่ลึกแล้ว แล้วก็คนที่อยู่ท้ายๆก็ อาบน้ำไม่ได้แล้ว สกปรก อันนี้ก็ฝากไว้ให้พิจารณา ด้วยว่าคนต้องทำยังไงอ่ะผู้หลักผู้ใหญ่นะ ไม่งั้นอนาคตลูกหลานคงไม่มีน้ำสะอาดสะอาดให้เล่นละ ส่วนน้อยนะครับที่ผมถ่ายเนี่ยผมเมื่อกี้ผมตกปลาตรงนู้นนะเยอะมากฝั่งนู้นนะ ลอยเต็มเลย ใสขนาดไหนลองดูที่ครับ เนี่ย ก้อนหินนะ ใสมากเลยเห็นไหมมองเห็น เอาละผมจะพายเรือขึ้นแล้ว ก่อนอื่นเก็บอันนี้ก่อนของใครก็ไม่รู้เนี่ย ใส่อะไรมา ตะกร้า หนังสือ พลาสติกถุงพลาสติก เห็นไหมครับ ลงมาขนาดนี้เลย ขวดเบียร์อะไรโอ้มีเยอะแยะเลย อันนี้ถ่ายให้ดูเผื่อเขาคิดได้บ้างนะ ผมก็ไม่ค่อยได้อยู่ที่นี่หรอกผมไปไปมามา แต่มาทีไรก็มีแต่ขยะ ถ้าผู้ใหญ่คิดไม่ได้ก็เด็กรุ่นใหม่ก็น่าจะคิดได้ดูสิครับเนี่ยโฟม ดอกไม้ มันจะละลายได้ไงล่ะ อีกหลายปีเลย อะ โอเคครับ อืม
มุจางอันเมื่อเมื่อเมื่อยาผลทางเขาไปยึด ยึดเดี๋ยวว่าฮอตยิ่ง
นี่ครับผมกำลังเก็บหอย หอยจะเอาไปกิน น้ำมันใสขนาดไหนมองเห็นหอยนะ นี่ครับ จะไปกิน กินหอย อร่อยนะ ใครชอบจุ๊บอันนี้เขาเรียกว่ารักก็จุ๊บไม่รักก็จุ๊บ หอยจุ๊บ ระวังนะครับตรงเนี้ยมันลึกลงไปเลยเห็นไหม พลาดลง จมคอ เนี่ยได้เยอะแหละหอย หาหอย เสียอย่างเดียวเขาทิ้งขยะกันนะ ทิ้งลงแม่น้ำ ได้เยอะแล้วครับเนี่ย หอยทั้งนั้นเลยหอยยาว ไม่ใช่หอยหอยขมนะครับอันนี้ไม่ใช่หอยขมนะมันไม่ขม
ว่าเห็นแล้วเขาก็ไร
เนี่ยหอยเยอะเลยครับเนี่ย ธรรมชาติเอาดิ เดี๋ยวผมจะเก็บหอยไปกิน แต่ขยะก็เยอะขยะเต็มเลย ทิ้งมาจังเลย ทิ้งมาทำไมวะไอ้พวก ผมจะเก็บหอยไปกิน มันมันกินได้ครับหอยแถวนี้ มีเด็กขยะ แต่หอยอยู่ในน้ำ เดี๋ยวเก็บไป ไปไว้คืนหนึ่งพรุ่งนี้ค่อยทำกิน เนี่ยครับ ถ้าเลิกทิ้งขยะได้นะจะดีมากๆเลย เออ เป็นกระสอบเลยตรงนั้นเห็นปะ นี่ขยะงั้นเลย ถุงพลาสติก ดูสิครับนู่น กำลังลอยมาเลย น้ำใสๆ แต่ใจคน เอะอะก็ทิ้งขยะลงแม่น้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรือจะล่ม เรือจะล่ม อันนี้ให้ดูครับ พ่อแม่พี่น้องเมืองลางคือเขาอะ พอต้องป่านไรขย้อนต้องป่าน อย่าไปแปดยุกยักลงน้ำเต็ง น้ำเต็งเขาเนี่ยมันใสน่ะ เมื่อน่ะพอสูบแปดยุกยักลงติ๊กติ๊กเนี่ยใส่ใส่ก็ด้วยหรอเติงนั่นเติงน้ำยังหัน กระสอบ ยุกยักอันเองไงเนี่ยเจ๊เนี่ย แต่ใส่ใส่ก็เนี่ยยุกยักหลายๆเนี่ยฮะตรงพื้นอะขยะใต้น้ำเลย เนี่ยลอยมาขวดเต็มเลยลอยอ่ะขวดทั้งนั้นนะ คือน้ำมันอะสะอาดใสอยู่แล้วแหละ ถ้าเลิกทิ้งได้นะจะดีมากๆเลย น้ำสายเนี่ยไว้สำหรับอาบและกิน ตอนนี้ไม่มีใครกล้ากินแล้ว ขุดบ่อเองแล้วเห็นไหมฮะขวดทั้งนั้นเลยเห็นไหม ลอยมาเต็มเลย เนี่ย ตรงเนี้ย